พี่น้องนะอีสานฮ่องเต้พาไปยามนกแล้วเขาเนาะใส่ไปเมื่อคืนครับพี่น้อง ครับ ครับเขาเขียวๆครับพาไปยามนกครับพี่น้องมา หลังแรกหมานมาครับไปเบิ่งนะครับ พี่น้อง บรรยากาศนกฮ้องครับ ยามเช้าได้สายครับเอาครับ ถือกเรามาครับพี่น้องคุณ เอาละครับเอาแล้วครับพี่น้อง หลังแรกครับหลังแรก เอาแล้วพี่น้อง ถือกแล้วครับถือกแล้ว คุณครับ เห็นไหมครับ ครับถือกแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้อง เอาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง เอาครับเอาแล้วครับ เอาพี่น้องดู น้ำกันครับ อยากได้เสือกขาดพี่น้องมัดไปอยู่บ่ครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ต้นแรกครับ เอาละพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วเอาพี่น้อง เอาแล้วครับ ครับลุ้นน้ำกันครับ เอาแล้วครับถือแล้วครับถือแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ครับ ตัวแรกแหกไม้พี่น้อง จิกมือแล้วครับ โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับพี่น้องขอถอดนกกันแป๊บนึงครับ มาแล้วครับมาแล้ว ครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวส้มหลังต่อไปพี่น้อง ใช้บ่วงกันพี่น้องรอแป๊บนึงครับ ขอโทษขอไฟครับวดนกอยู่ครับ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับพี่น้อง นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับนี่ นะครับ ต่อไปครับ หมานมาแล้วครับ หลังต่อไปรูดซื่อๆ บ่อยู่ครับพี่น้อง รูดครับแต่บ่อยู่ นะครับ หลังต่อไปครับ ใส่เรียงกันนะครับพี่น้อง ใส่แบบนี้ครับ มันจะหมานครับ มันจะเข้าครับ ครับ ใส่ได้ร่องนานะครับพี่น้องเนาะ ใส่ร่องนาครับ นกมันเดินหากินข้าวครับ เพิ่นเกี่ยวข้าววานนี่พี่น้อง ครับ ครับ เบิดแล้วพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากติดตามนะครับ อีสานฮ่องเต้ครับ จะได้คลิปม่วนๆ ให้เบิ่ง คลิปหานกหานาให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ทั้งพี่น้องในเมืองนอกเมืองนาครับพี่น้อง เบิ่งนำเบิ่งแล้วครับ กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ด้วยครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ อีสานฮ่องเต้ สวัสดีครับ